เครื่องบิน ยานพาหนะที่บินข้ามผ่านน่านฟ้า เพื่อพาผู้คนไปในที่ต่างๆ แต่รู้หรือไม่ เครื่องบินมันไม่ได้พาไปแค่คนเป็นเท่านั้น เพื่อนของผมชื่อจิ๊บ เธอเล่าให้ฟัง จิ๊บเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินหนึ่ง หน้าที่ของเธอคือการดูแลความเรียบร้อย และให้ความสะดวกต่างๆกับผู้โดยสาร เธอรักอาชีพแอร์มาก เป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กของเธอ นี่คือเรื่องราวที่เธอเจอ และอยากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน อย่างที่รู้กันว่าบางครั้ง เครื่องบินก็จะมีเคสที่ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตไปยังที่หมาย แต่ด้วยปกติแล้วจะไว้ที่สัมภาระใต้ท้องเครื่อง แต่ก็มีเคสพิเศษส่งมา แม้จะไม่บ่อยนัก แต่ฉันก็เพิ่งเคยเจอ นั่นคือการขนศพของผู้มีฐานะหรือตระกูล พวกเขาจะเหมาลำเรือเครื่องบิน แต่จะไม่ให้นำศพใส่ไว้ในโลง และโหลดไว้ใต้ท้องเครื่องเหมือนสัมภาระ เขาต้องการให้นำศพไปที่นั่งของผู้โดยสารตามปกติ ซึ่งสายการบินก็ดูเหมือนจะไม่สามารถขัดข้องความต้องการนั้นได้ และด้วยนโยบายของสายการบินเธอ ที่จะต้องมีแอร์คอยประจำการอยู่บนเครื่องด้วย เธอต้องทำการอุ้มศพของผู้โดยสารนั้นไปนั่งตรงที่นั่ง รัดเข็มขัดเพื่อป้องกันการล้มและกระแทกภายในตัวลำ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น บรรยากาศเงียบสงัด เนื่องจากเป็นเที่ยวบินที่มีเพียงนักบิน เธอและศพนี้เท่านั้น แม้จะน่ากลัวหน่อยๆ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นเที่ยวบินที่สบาย เพราะไม่ต้องดูแลผู้โดยสาร และคอยเสิร์ฟของกินระหว่างการเดินทางนี้ เธอเข้าทำธุระที่ห้องน้ำ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังกึกกักกักที่ประตู เธอเลยบอกไปว่ามีคนเข้าอยู่ เสียงก็เงียบไป น่าจะเป็นผู้ช่วยนักบินหรือนักบินละมั้ง พอเสร็จธุระ เธอก็เปิดประตูไปดู ปรากฏไม่มีใครเลย เธอเลยเดินไปใช้อินเตอร์คอมเพื่อบอกห้องนักบินว่าห้องน้ำว่างแล้ว แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นเป็นเสียงอู้อี้ที่ฟังแทบไม่รู้เรื่อง คล้ายคลื่นแทรก แต่ก็จะมีที่พอฟังออกและแทรกอยู่ในคลื่นนั้นว่า เปิด เปิด กูบอกให้เปิด สักพัก อินเตอร์คอมภายในห้องนักบินก็ตอบกลับมาว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ เธอรู้สึกเสียวสันหลังเล็กๆ และคิดว่านี่มันคงจะไม่ปกติแล้วสิ เธอหันหลังกลับไปมองที่กลางลำเรือ ที่ศพของผู้โดยสารนั้นนั่งอยู่ บรรยากาศที่เงียบเงียบ มันวังเวงจนแทบได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ความเงียบที่อยากให้มีใครสักคนพูด เพื่อทำลายบรรยากาศที่แสนจะกดดันนี้ออกไป เธอจำใจกล้า ค่อยๆเดินเข้าไปดูแลศพนั้นอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างช้าๆ ช้าๆ ทุกก้าวย่างที่พยายามข่มใจเดินนั้น เธอพยายามเดินเข้าไป เดินเข้าไป เพื่อเข้าใกล้ผู้โดยสารที่ไม่สามารถขยับได้ท่านนี้ ในระหว่างที่เดินนั้น สายตาก็จะสังเกตการเน่าเปื่อยย่อยสลายของร่างกาย กลิ่นหอมของเครื่องอบที่ใช้กลบกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ อย่างปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่นิด ก็แน่ละนะ นี่เป็นศพนี่นา แต่แล้วเธอก็กรีดร้องด้วยความตกใจ พอเข็มขัดของผู้โดยสารนั้นมันถูกปลดออก ถ้าเป็นเที่ยวบินปกติ คนก็จะปลดออกตอนไฟสัญญาณดับ แต่นี่มัน เธอได้แต่ต้องทำหน้าที่ ไม่งั้นเธออาจจะถูกตำหนิ หรือโดนไล่ออกได้ ถ้าไม่ดูแล เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบสายล็อก และล็อกเข้ามันใหม่อีกครั้ง ใบหน้าของเธอที่แทบจะต้องใกล้ชิดกับศพนั้น เป็นอะไรที่ทำใจได้ยากจริงๆ แต่มันก็ผ่านไป และเธอก็ตัดสินใจที่จะกลับไปนั่งที่นั่งประจำทันที ทันทีที่หันหลังกลับ เสียงเอี๊ยดของสปริงที่นั่ง และพนักพิงก็ได้ดังขึ้น ใคร ใครนั่งอยู่กัน ใคร ใครลุกขึ้น เธอไม่กล้าที่จะหันไปพิสูจน์หรอก สิ่งที่เธอทำคือเมินมัน และเดินไปอย่างรวดเร็ว ไปที่นั่งประจำที่ใกล้กับประตูคนขับ และปิดม่านกั้นที่กั้นระหว่างสองห้องนี้ ตลอดการเดินทางของเธอ เธอสาบานได้เลยว่า เธอได้ยินเสียงเก้าอี้ที่เหมือนคนขยับตัวลุกนั่งตลอดเวลา เธอภาวนาให้ถึงที่หมายโดยเร็วที่สุด และแล้ว เธอก็จบหน้าที่ และทุกครั้งที่มีหน้าที่แบบนี้ เธอก็จะขอให้รุ่นน้องทำไฟนั้นแทนทันที ก็จบแล้วนะครับ กับเที่ยวบินผี ถ้าเพื่อนเป็นแอร์คนนั้นล่ะ และไม่สามารถแลกไฟให้รุ่นน้องทำแทนได้ เพื่อนๆจะขึ้นไฟนั้นไหมครับ ถ้ายังไงคอมเมนต์กันได้นะครับ ถึงแม้ผีจะหลอกแต่ที่แน่นอนก็คือ ถ้าเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปสนุกอันใหม่แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย